ใครกำลังมองหา Toyota Altis ปีใหม่ๆ ใช้งานยาวๆ ไม่อยากจุกจิกคลิปนี้ห้ามพลาดครับ คันนี้คือ Altis หนึ่งจุดหก G ปี ยี่สิบสอง ครับ ปีใหม่สุดในร้านตอนนี้เลยนะครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจน เครื่องเบนซินล้วนไม่ต้องกังวลเรื่องระบบไฮบริด ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพจริงตอนรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงาน ดูกันแบบชัดๆเลยทั้งภายนอกภายในห้องเครื่อง ใครคิดจะใช้งานยาวๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ใครกำลังมองหา Toyota Altis ปีใหม่ๆนะคะ ใช้งานยาวๆ ไม่เน้นจุกจิกนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากครับ เพราะตอนนี้ในร้าน Altis เนี่ยที่เหลือเนี่ยเป็นปี สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด แต่ว่าคันนี้เนี่ยได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ใหม่สุดในร้านเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสภาพจริงนะฮะตอนรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ดูกันแบบตรงๆเลยว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะคันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันยี่สิบสอง สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ครับ เป็นเครื่องเบนซินล้วนนะฮะ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน โล ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทครับ มาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Altis โฉมนี้นะฮะ จะเป็นทรงที่ดูสุภาพครับ แต่ว่ายังทันสมัยนะ เหมาะทั้งใช้งานนะฮะทำงานทั่วไปหรือว่าใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมดูสภาพตัวรถสังเกตกรอบป้ายทะเบียนนะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกรอบป้ายเพชรยนต์เลยเพิ่งเข้ามาใหม่ รถยังไม่ได้นำไปล้างเลยนะครับผมตัวชุดไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าเป็นแบบระบบโปรเจคเตอร์นะฮะที่เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟที่เขาส่องสว่างในเวลากลางวัน เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ในกลางวันด้วยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับผมนะฮะตรงนี้ชิ้นส่วนหายไปตรงที่ว่าตรงอาที่จูงลากนะครับเดี๋ยวนี้หามาใส่ให้ใหม่อีกทีนึงนะครับผมนะฮะนี่คือสภาพแรกรับก็รีวิวแล้วก็รายงานแบบตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนนะครับ ชิ้นงานกันชนด้านหน้าครับผมนะฮะเส้นสายยังสวยไม่มีรอยชนหนักไม่มีรอยยับให้เห็นนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่ามีประวัติเช็คศูนย์ตลอดครบทุกระยะด้วยนะครับ ไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันทุกอย่างยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มสำหรับข้อดีของรถหน่วยงานคือดูแลตามรอบครับประวัติชัดเจนใช้งานตามระเบียบนะฮะไม่ซิ่งไม่แต่งนะครับผมนะฮะเน้นใช้งานเลยคันนี้กระจกด้านหน้า part เดิมโรงงานจะมีปั๊มโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้กระจกผมเช็คแล้วเดิมรอบคันครับรถรับประกันครับขัดเข้ามาแล้วไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาเด็ดขาดครับเพราะว่าที่ร้านเรานำรถเฉพาะนะฮะที่เป็นเกรด A เข้ามาเท่านั้นนะครับผมนะต้องบอกได้เลยถ้าใครต้องการหารถเกรด A ไว้ใช้งานนะครับผมมาที่นี่ถูกต้องแล้วครับผมติดต่อผมโดยตรงได้เลยดูแลให้เองทุกขั้นตอนครับ มาดูกันที่ด้านข้างกันนะครับสีบรอนซ์เงินสีนี้ข้อดีคือดูแลรักษาง่ายมากครับฝุ่นไม่เด่นรอยไม่โชว์ครับเส้นตัวถังยังตรงสวยนะฮะประตูทุกบานเนี่ยเปิดปิดได้ปกตินะล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับนี่นะฮะแม็กอลลอยขอบ สิบหก นิ้วมาพร้อมกับระบบดิสเบรกให้สี่ล้อยางดันลอปนะฮะยางที่ติดรถมาเป็นของดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพดอกยางยังเต็มยังลึกอยู่นะฮะเชื่อว่า สอง ปีนะสามารถใช้งานได้แน่นอนครับ ตรงยางเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะฮะสามารถใช้งานได้ยาวๆแน่นอน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะฮะเรียบร้อยนะครับผมมือจับประตูโครเมียม นะฮะริ้วรอยไม่มีนะฮะกุญแจได้ Smart Entry ปลดล็อกรถตรงมือจับประตูได้เลยนะครับมือจับประตูทั้งสองฝั่งฝั่งนี้นะฮะไม่มีรอยแบบว่าอ่าถลอกนะครับส่วนหลังคาตัวรถนะฮะสีบางๆเดิมๆเลยนะไม่ได้มีการแบบว่าไปพลิกคว่ำกับหัวหรือว่าไปทำสีมาแน่นอนครับ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดของภายในกันนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยรุ่น หนึ่งจุดหก จี เนี่ยจะได้ออปชันเนี่ยถือว่ากำลังพอดีก็คือไม่ได้เยอะเกินแต่ก็ไม่ได้ขาดนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนั่งสบายครับนะฮะ นี่ครับสภาพสวยงามนะเป็นเบาะหนังนะฮะอ่าทรงค่อนข้างดีขับเดินทางไกลเนี่ยได้สบายเลยนะครับเบาะสภาพดีมากทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่ นะฮะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามารถปรับระบบเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้นะครับผม นี่คือสภาพแรกครับที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะมาเดี๋ยวไปชมสภาพกันต่อสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะฮะอ่ะปุ่ม push start เขาอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนโลนะครับอันนี้เป็นคอยค่าตกออกเดี๋ยวทำความสะอาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้เครื่องเสียงเดิมนะครับเป็นเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับใช้งานได้ปกตินะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับออโต้ได้นะมีที่วางของเล็กน้อยตรงนี้เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะฮะตัวนี้ปัดเข้าหาตัวบวกลบได้ครับที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ คอนโซลด้านหน้าตัวนี้วัสดุ soft touch สภาพสวยไม่ถลอกไม่ลอกนะฮะคอนโซลสภาพสวยไม่แตกนะฮะแล้วก็สีไม่มีซีดไม่มีจางเจ้าของเดิมก็ดูแลดีนะครับไม่ใช่เป็นรถที่ไปจอดตากแดดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ดูตามซอกตัวรถนี่นะฮะน็อตประตู นะฮะประตูเดิมนะไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ ตัวที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วน กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลย central lock ปรับพับกระจกไฟฟ้านะมีให้ครบ อุปกรณ์วัสดุทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับนะฮะคันนี้รถสวยเกรด เอ ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ซอกประตูแห้งๆน็อตไม่ขยับสติกเกอร์มอกเดิมอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์เดิม หัวน็อตยังคมยังสวยนะครับถ้าจุดไหนเนี่ยหัวน็อตมีรอยครูดหรือว่ารอยทำสีของหัวน็อตแสดงว่ามีการแกะไขแกะซ่อมแต่ว่าอันนี้รับประกันเลยแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึง นี่คือประวัติการเข้าศูนย์นะครับนี่นะฮะเจ้าของเดิมมีการเข้าศูนย์อยู่ นะฮะของ Toyota อยุธยานะครับแต่ว่ารถใช้ในกรุงเทพนี่แหละครับ นะฮะคันนี้ก็เข้าศูนย์ครบทุกระยะนะฮะ ซื้อไปมั่นใจสบายใจได้แน่นอนสำหรับใครที่อยากได้รถ Altis นะฮะปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่สุดในร้านนะครับมีคันเดียวนะฮะที่เหลือที่ร้านจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าราคาก็มันก็จะลดหลั่งกันไปอันนี้คือสำหรับคนที่อยากได้รถที่ปีใหม่ล่าสุดที่สุดนะสำหรับมือสองที่เป็น Altis นะครับ นะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยงามนะครับเบาะยังตึงยังแน่น ส่วนช่องด้านหลังจะมีแอร์แถวสองให้เรียบร้อยนะครับที่วางแขนอ่าที่วางขากว้างขวางครับ แผงประตูด้านหลังฝั่งขวาสภาพเรียบร้อยดีนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะ นี่ฮะแล้วก็ตามซอกประตู แห้งๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมมารอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของทาง Toyota เขาด้วยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับผมนะทรง Altis เนี่ยหลายคนเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีนะครับผมไฟท้ายเนี่ยชัดเจนดูสุภาพนะครับไฟเบรกด้านหลังเดิมครับไม่มีรอยแกะเปลี่ยนแกะซ่อมนะครับผมเนี่ยเส้นสายต่างๆยังคมสวยตรงนี้มันมีรอยหลุดมานิดนึงนะฮะเป็นหมุดนะมันสามารถดันไปได้แต่ว่าผมไม่ดันเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมจะได้ให้ช่างเขาเห็นเขาจะได้จัดการให้ให้มันเนียบๆมากขึ้นนะครับผม นะครับไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะตัวกระจกด้านหลังเนี่ยมาพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็แน่นอนครับยังเป็นกระจกเดิม part เดิมโรงงานปั๊มโตโยต้าแบบนี้ชัดเจนนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งาน สาม ปีแต่ว่าราคาหายไปน่าจะประมาณอ่าเกือบ สี่แสน นะครับต้องบอกว่าเกือบ สี่แสน เลยนะครับผม ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยสาดสีรอยโป๊ใดๆมานะฮะนี่คือเดิมๆเป็นสีด้านๆแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะตามสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมนะครับรางน้ำไม่มีการตัดต่อนะฮะน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีรอยแกะซ่อมแกะเปลี่ยนหรือว่าการถูกทำสีของหัวน็อตนะครับด้านท้ายไม่มีโดนมานะครับหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่ นะฮะเปิดปิดได้สนิทปกติแบบนี้เลยนะครับ เส้นสายด้านข้างเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มสีผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนมานะครับมือจับประตูนะไม่มีรอยถลอก แผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายเรียบร้อยดีครับ ตัวจุดสติกเกอร์นะฮะเดิมโรงงานที่กันล็อกเด็กเปิดประตูออกจากด้านในก็อยู่ครบจากโรงงานเลยนะครับซอกประตูแห้งๆอาจจะมีรอยคราบฝุ่นไปบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับที่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะฮะนี่คือสภาพแรกรับเลยเดี๋ยวคันนี้ก็จะนำไปสปาไปเก็บงานนะฮะแล้วก็เช็คช่วงล่างของลงของเหลวก่อนส่งมอบกันอีกทีนึงนะฮะก็ยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้ครับนะก่อนส่งมอบของเราปรับสภาพให้พร้อมใช้เลยนะครับผมนะฮะบางทีลูกค้าไปเจอแบบรถที่ต้องเอาไปปรับสภาพเองนะฮะอ่าถูกกว่าเราแค่ประมาณหมื่นสองหมื่นสองหมื่นแต่ต้องไปทำเองนะต้องบอกตามตรงว่าของเราไม่ได้ถูกที่สุดแน่นอนแต่ว่าของเราคุ้มที่สุดแน่นอนครับไม่ต้องไปทำเองเลย นะฮะนี่ครับรถปี ยี่สิบสอง แท้หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะฮะของผมเดี๋ยวเก็บงงเก็บงานให้นะครับตรงไหนที่เป็นตำหนิเล็กน้อยก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่โดยรวมคันนี้นะสภาพแรกรับเข้ามาค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะรถใช้งานแค่ สาม ปี ราคาหายไปเกือบ สี่แสนนะสำหรับตัว Altis คันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวถัดมาครับมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูกันต่อนะครับในส่วนของภายในห้องเครื่องตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้นะครับผมก็ห้องเครื่องก็เป็นเบนซินน้ำมันล้วนนะฮะขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซีครับข้อดีคือดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายไม่สูงครับไม่ต้องกังวลเรื่องระบบไฮบริดด้วยนะครับใครที่อยากได้รถใช้งานยาวๆนะอึดถึกเครื่องขนาด หนึ่งจุดหก คันนี้ก็ตอบโจทย์ครับตัวโครงสร้างด้านในก็ไม่มีรอยชนไม่ได้มีรอยแกะหรือว่ารอยซ่อมหนักมาน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะทำสีนะฮะฟอนต์เดิมโรงงานของฝากระโปรงนะยังอยู่คมๆสวยๆนะฮะมีแผ่นกันความร้อนให้ครับแล้วก็จุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยสาดสีทับนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยขยับรอยแกะออกไปนะฮะพวกซีลของตัวโช้คเดิมๆโรงงานจะเป็นสีด้านๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะปั๊ม หนึ่ง อาร์ คมๆสวยๆเลยนะคานหม้อน้ำด้านขวาไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวจุดยึดจุดเชื่อมต่างๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับออกไปครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม หนึ่ง แอล นะเป็นปั๊มเดิมโรงงานเลยนะครับห้องเครื่องสภาพสวยไม่มีรอยแกะซ่อมหรือว่าการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างตัวรถมาแน่นอนครับ สรุปจุดเด่นสั้นๆเลยนะครับผม Altis ปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่สุดในร้านนะครับรถหน่วยงานนะครับประวัติชัดเจนครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่จุกจิกเรื่องระบบไฮบริดช่วงล่างนุ่มขับสบายครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายด้วยราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทครับคันนี้เหมาะกับคนทำงานนะฮะครอบครัวขนาดเล็กคนที่อยากได้รถปีใหม่ใช้งานยาวๆเลยนะไม่อยากเสี่ยงกับระบบไฮบริดนะฮะบอกเลยว่า Altis รุ่นนี้ซื้อแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับใครสนใจคันนี้หรือว่าอยากเทียบ Altis ปี สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ในร้านนะทักมาคุยกับผมได้เลยผมดูแลตั้งแต่ให้ข้อมูลจนถึงวันรับรถนะฮะคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ